เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Ratcha เอง ก็อยู่กับช่วงรีวิวสั้นๆกันอีกเช่นเคยนะ กับตัวละครที่ชื่ออาคาเนะ ก็ที่ผมมาทำไม่ใช่อะไรหรอก ผมได้ L ทู ดี นางมาแถมของนางเนี่ย โคตรสวยเลยผมว่านะ ไปดู skill กันดีกว่านะ โอเค ไปกัน โอเคครับ เราก็มาอยู่กันที่หน้าตัวละครกันแล้ว อาคาเนะ จากที่ดูค่า status นะ ผมไปลองเทียบมาแล้วเว้ย ทุกๆอย่างเลยอ่ะ มันต่ำหมดเลยเว้ย ใช่ ผมบอกเลยว่ามันต่ำหมดทุกค่าเลยเว้ย ไม่มีค่าไหนที่สูงเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ มันต้องมีดีสักอย่างแหละ ไม่นั้นผมไม่เอาไม่เอามารีวิวหรอกเนาะ ไป ไปดูที่ skill กันดีกว่า skill อี เอ็กซ์ สร้างความเสียหาย ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมาย ลดค่าป้องกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วิ นี่แหละ skill ที่ทำให้นางมีประโยชน์ด้วย ไปดู skill กันดีกว่า
私のやりがいですから。あら、それでは掃除を始めましょうか。
โอเคครับ มาดูที่ skill พื้นฐาน สร้างความเสียหาย สามร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมายทุก สี่สิบ วินาที เอ่อ ถึงตัวคูณมันจะดูเยอะก็เถอะ แต่ status ของนางมันไม่เยอะตามมาดิ ก็เลยดูไม่มีประโยชน์กับ skill นี้นะ ไปดู skill ดีกว่า
あら、そちらにいらっしゃいましたか。
โอเคครับ มาดูที่ skill ตัว เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ดูไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะนะ มาดูที่ skill รอง เมื่อโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดค่าหลบหลีก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินาที cooldown ห้า วินาที ดู ดูไม่จำเป็นสุดๆเลยแหละ โอเค ไปดูที่การเพิ่มดาวดีกว่า การเพิ่มดาวนะ ผมไม่แนะนำให้อัพดาวตัวนี้เลยเว้ย เป็นไปได้คืออย่าไปเสียเศษเพื่ออัพเลย แต่นางอ่ะมีดีนะเว้ย ไปดูกันที่การใช้งานกันดีกว่า การใช้งานนะ ตัวนางเนี่ยไปได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง แต่ประโยชน์ที่สุดยอดจริงๆอ่ะไม่ใช่ด่านเนื้อเรื่องเว้ย ประโยชน์ของมันคือการเอาไปยิงบอส ใช่ เพราะ skill อี เอ็กซ์ เนี่ยลดเกราะได้ถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่แค่ skill หนึ่งอ่ะ เอ้ยไม่ skill เวลหนึ่งอ่ะ ค่าคอร์สสองเอง ผมว่ามันเป็นตัวที่สามารถลดเกราะบอสได้ดีเลย พวกบอสที่เป็นสีเหลืองอย่างบีนาเนี่ย น่าใช้มาก บอสชิโรคุโร่เนี่ย ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ สำหรับคนที่ทีมฟ้ายังไม่ครบอ่ะ ใส่อาคาเนะไปเพื่อลดเกราะก็ดีเหมือนกันนะ โอเค สำหรับนางก็คงจะมีแค่นี้แหละ ไปดู L ทู ดี กันดีกว่า โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไปละ บาย
あら、お帰りなさいませ。今日一日、いかがでしたか？